สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้พบกับ Fortuner สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Fortuner สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไปดูกัน ครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับส.ศักดานะครับเช่นเดิมเช่นเคยนะครับฟังไม่ผิดนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ Fortuner นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Fortuner โฉมแรกนะครับ สองจุดเจ็ด วี นะครับ สองจุดเจ็ด วี นะครับปี สองพันห้า นะครับตัวแรกเลยปี สี่สิบแปด สำหรับ Fortuner นะครับราคานี้ราคาเดียว นะครับบอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอนนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันว่าคันนี้มีอะไรดีนะครับผมต้องบอกว่าคันนี้นะครับคันนี้เนี่ยตั้งแต่ขายรถมานะ Fortuner ตัวแรกผมว่าคันนี้เนี่ยสามารถส่งเข้าประกวดได้เลยในเรื่องของความเดิมความสวยนะครับของ body ของตัวรถนะครับ แล้วก็จุดขายของเขามีอะไรบ้างนะครับ นะอย่าพลาดชมคันนี้ถ้าใครมองหา Fortuner ราคาแบบนี้สามารถจับต้องได้ทันทีและเป็นเจ้าของได้ทันทีนะครับโอเคสำหรับใครที่ดูอยู่นะครับสำหรับใครที่ดูอยู่สามารถโอนจองได้เลยนะครับนะ Fortuner โฉมแรกตัวนี้นะครับ สองจุดเจ็ด วี เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับตัวนี้นะครับไปดูว่าความพิเศษของเขาคืออะไรนะครับไปดูกันจุดขายจุดแรกที่ผมจะให้ดูเลยนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยคุณผู้ชมนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับสองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เป็นล้อแม็กติดรถนะครับยางใหม่เลยนะครับคุณผู้ชมยางใหม่เลยเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับนะ สวยงามเลยนะครับนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับไฟหน้ายังเป็นไฟหน้าตัวแบบเดิมอยู่นะครับเป็นไฟหน้าไฮโดรเจนเหมือนเดิมแบบเดิมอยู่ยังยังไม่ได้เป็นโปรเจคเตอร์นะสำหรับตัวแรกนะครับไฟหน้าก็จะเหมือนกับรถวีโก้เหมือนรถกระบะนี่แหละนะครับเพราะว่า Fortuner โฉมแรกก็พัฒนาปรับปรุงปรับแต่งมาจาก Fortuner ไม่ใช่ปรับแต่งมาจากรถกระบะอยู่แล้วนะครับอันนี้อันนี้ติดมาให้จากโรงงานนะครับติดมาจากโรงงานนะกระจกมองกระจกมองมุมเวลาเข้าจอดในที่แคบนะครับนี่นะครับ สองจุดเจ็ด นะครับ สองจุดเจ็ด วี วี ที ไอ นะครับนะบล็อกเครื่องตัวนี้ใช้ในรถวีโก้ใช้ใน Fortuner และก็ใช้ในรถตู้นะครับตัวนี้นะครับเป็นบล็อกเครื่องที่ถือว่าใช้งานได้ดีและก็ทนมากนะครับผู้ชมตามมาดูด้านหลังนะครับ นะนี่นะครับตัว V นะครับตัว V Fortuner ตัว V นะครับนะก็คือตัวท็อปนะครับก็คือตัวท็อปนะตัวนี้เป็นออโต้โฟนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับขับเคลื่อนสี่ล้ออันนี้เขาไปแต่งมาเพิ่มนะครับแต่งมาเพิ่มพวกไฟท้ายที่เราเห็นเป็นรมดำเนี่ยคือเจ้าของเก่าเขาไปแต่งมาเพิ่มนะครับ นะ ภายในก็เหมือนเดิมนะ Fortuner ตัวแรกก็เป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับก็คือเป็นรุ่นบุกเบิกนะครับเป็นตัวบุกเบิกของ Fortuner อยู่แล้วนะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับรถปี สี่แปด นะครับ สองพันห้า ก็สิบห้า ปีอ่ะคุณผู้ชม สิบห้า ปีรถเนี่ยอยู่สภาพที่เดิมมากนะครับเดิมถึงขั้นไหมว่าน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยนะครับหาที่ไหนได้แล้วสภาพแบบนี้ Fortuner สามแสนสาม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะหาไหนไม่ได้อีกแล้วนะราคานี้นะครับใครที่มองหาอยู่ช้าอาจไม่ทันแน่นอนสามเก้าเก้าคันนี้ฟังไม่ผิดนะคุณผู้ชมนะราคาเหมือนรถเก๋งเล็กเลยนะครับนะภายในนะครับ ภายใน ภายในยังดูสวยเดิมอยู่นะครับยังดูสวยเดิมอยู่ไม่มีช้ำนะครับไม่มีช้ำว่ารถสิบห้าปีจะมาใช้มาแบบสมบุกสมบันไม่ใช่นะครับนะคันนี้ภายในยังสวยยังสวยกิ๊บอยู่เลยนะยังสวยเดิมมากๆนะครับนี่เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติมาพร้อมกับเกียร์โฟร์นะครับนี่พร้อมลุยได้เลยนะคุณผู้ชมพร้อมลุยได้เลยนะครับพร้อมลุยได้เลยนี่ภายในคอนโซลก็ตัวแรกก็จะตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้นะครับนะออปชั่นก็ยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ว่านะคันนี้นะครับสิบห้าปีนะครับ นี่สตาร์ทให้ดูเลยนะครับนะเลขไมล์รถสิบห้าปีสองเก้าเจ็ดนะครับ สองแสนเก้าหมื่น กิโลนะครับแทบไม่ได้วิ่งเลยนะแทบจะไม่ได้วิ่งเลยด้วยซ้ำนะครับถ้าหารจำนวนตัวเลขออกมานะครับนะ ไปดูกันว่าความสวยเดิมของห้องเครื่องนะครับรถที่ราคาแบบนี้นะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมขายถูกจังเลยนะทำไมขายถูกจังเลย ผมอยากให้ไม่พลาดชมห้องเครื่องรถคันนี้นะครับ คุณผู้ชมมาดูห้องเครื่องนะครับแล้วคุณผู้ชมจะไม่เชื่อสายตาเลยนะครับว่ารถสิบห้าปีนะครับ ห้องเครื่องนี่สวยเดิมสุดๆไปเลยนะ สวยเดิมสุดๆไปเลยคานหน้าเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานและผมเองก็แทบจะไม่เชื่อสายตาเหมือนกัน รถสิบห้าปีไม่เคยแกะน็อตไม่เคยขยับเลยนะครับไม่เคยขยับเลยนะแล้วคันนี้เป็นสีดำด้วยนะครับไม่เคยทำสีนะครับไม่เคยทำสีนะครับบล็อกเครื่อง สองจุดเจ็ด เบนซิน วี วี ที ไอ ไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่ติดแก๊สนะครับคันนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานแบบไหนก็แบบนั้นเลยนะครับเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับปี ศูนย์ห้า นะครับ Fortuner ปี สี่แปด นะครับตัวนี้นะครับสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของนะครับสามเก้าเก้านะครับราคานี้ไม่ผิดหวังแน่นอนรถสวยเดิมแบบนี้นะครับไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะครับใครอยากเป็นเจ้าของ ต้องรีบโอนจองเลยนะครับต้องรีบโอนจองเลยนะครับซื้อเงินผ่อนก็ได้ซื้อเงินสดก็ได้แต่ว่ารุ่นนี้อาจจะจัดได้น้อยหน่อยนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นปีเก่าหน่อยแต่ว่าราคานี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะรถสวยเดิมน็อตไม่ขยับ ผมรีวิวมาผมไม่เพิ่งเคยเจออ่ะปกติมันอย่างน้อยมันก็ต้องมีเก็บสีฝากระโปรงหน้าหลังมาบ้างแหละอย่างน้อยแต่คันนี้อย่าว่าทำสีเลยน็อตยังไม่เคยขยับเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Fortuner สองจุดเจ็ด ดี ปี สี่แปด คันนี้อยากเป็นเจ้าของโอนจองได้เลยไลน์มาคุยกันโทรมาคุยกันฝากไลค์ subscribe กดแชร์ออกไปด้วยไม่อยากให้พลาดชมรถสวยๆแบบนี้ราคาสุดคุ้มแบบนี้นะครับกับส.ศักดาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ